สนับสนุนโดยผ้าเบรกเบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก บุหรี่เลิกยากแต่เลิกได้ อะมิโนพลัสเบิร์น
มาถึงช่วงที่ 2 กันแล้วนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมยังคงอยู่กับ Holly Mango ค่ะ เราไปต่อกันที่เรื่องราวของวงร็อกอย่าง Body Slam ที่วันนี้ค่ะบุกมาถึง MangoTV เพื่อที่จะมาบอกเล่าความพิเศษและก็ความคืบหน้าของคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาที่จะมีขึ้นในเดือนหน้านี้แล้วค่ะ
ทำเอาสตูดิโอ Mango คึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะ กับการมาเยี่ยม MangoTV ของวงร็อกขวัญใจวัยรุ่น Body Slam เพื่อบอกเล่าถึงความคืบหน้าของคอนเสิร์ตใหญ่ Body Slam Live in Crime ซึ่งจัดที่ราชมังคลากีฬาสถาน ท่ามกลางแฟนเพลงกว่า 50,000 คน แล้วอย่างนี้อาการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกคอเคลื่อนของตูนตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ จะสามารถฟิตซ้อมได้อย่างเต็มที่หรือเปล่า
ก็อยู่ในช่วงของซ้อม ซึ่งเราซ้อมมาได้สัก เดือนหนึ่งใช่หลังจากป่วยนะก็เริ่มเข้าห้องซ้อมมาแล้วแต่ว่าก็ช่วงนี้เริ่มเข้มข้นมากเริ่มที่จะ เรียบเรียงก้อนใหญ่ๆก้อนความคิดได้เยอะเยอะพอสมควรครับ ดีขึ้นมากจากช่วงวันแรกที่เข้าโรงพยาบาลเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับก็ ดีขึ้นทุกวันดีขึ้นทุกวันแล้วก็ ตอนนี้ก็หาคุณหมออย่างใกล้ชิดแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าในวันที่27นี้ก็คงสบายมากแล้วครับ ในช่วงเดือนก่อนเนี่ยห้ามเยอะห้ามเยอะแต่ว่าหลังจากที่เราได้เข้าไปพบท่านบ่อยๆแล้วก็ติดตามอาการเป็นอย่างละเอียดโดยละเอียดก็ ในเดือนนี้เขาบอกว่ามันดีขึ้นเยอะแล้วก็ ห้ามน้อยลง
ก็ถือว่าอาการตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ ยังไงแฟนๆ ไม่ต้องเป็นห่วงถึงวันแสดงจริง ตูนรับประกันความมันแน่นอนค่ะ นอกจาก Body Slam แล้วจะมีศิลปินพิเศษคนไหนมาร่วมแจมบนเวทีอีกบ้างคะ
ผมว่าสิ่งที่บอกได้อย่างแรกแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นความพิเศษที่ผมรู้สึกก็คือ การจัดที่ราชมังคลากีฬาสถานซึ่ง ด้วยตัวสนามมันใหญ่อยู่แล้วทำให้ production ของเราต้องใหญ่ตามเวทีต้องใหญ่ตาม เรื่องราวที่เราพูดมันใหญ่ขึ้นเพลงต่างๆเสียงต่างๆมันใหญ่ขึ้น ดังขึ้น ในมุมของเสียงที่คนดูจะร้องเพลงเราผมอยากให้หลายๆคนเข้าไปเป็นหนึ่งเสียงในนั้นแล้วก็ หนึ่งเสียงที่ร้องแล้วก็ ในขณะเดียวกันได้ยินเสียงหลายๆคนที่ร้อง 6-7 หมื่นน่าจะเป็นเสียงที่เพราะที่สุดเท่าที่พวกเราจะคิดได้ครับ ก็ ผมคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดในวันนั้นครับ ถ้าพูดเป็น สคริปต์ก็ต้องบอกว่าอุบไว้ก่อน <laughs> ก็อยากให้ทุกคนไปเจอวันนั้นครับครับ อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนครับแต่สิ่งที่แน่นอนคือ 27 พฤศจิกายนนี้ครับเราได้ทำแล้วแล้วก็ได้คิดมันอย่างดีที่สุดใน ช่วงชีวิตนี้ของเราแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาในวันนั้นครับเรื่องอนาคตเอาไว้ที่หลังครับ
แล้วอีกหนึ่งความดีใจของตูนที่เพิ่งจะได้รับมาก็คือเพิ่งจะได้รับรางวัล Male Hot Stuff ผู้ชายที่ผู้ชายด้วยกันชื่นชมมากที่สุดจากนิตยสารโอเค ตูนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมไปรับรางวัลอะไรนะ อะไรนะชายชายอะไรนะ ชายเหนือชาย <laughs> ใช่ อะไรนะชายคนที่ดูดีในสายตาผู้ชายด้วยกันโอเค จริงๆก็ขอบคุณนะครับที่หลายๆคนโหวตให้หรือว่าแฟนนิตยสารโอเคอาจจะเป็นผู้หญิงหรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายหรืออะไรก็ตามแต่ว่าขอบคุณหลายๆคนก็อาจจะเป็นแฟนบอดี้สแลมก็ขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับผมกับรางวัลนี้ครับ
ก็เท่ซะขนาดนี้หนุ่มๆก็ต้องถือเป็นไอดอลเป็นธรรมดาละค่ะ คุณผู้ชมที่เป็นแฟนของ Body Slam และไม่อยากพลาดชม Body Slam Live in Calm คอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตการทำงานของ Body Slam ก็หาซื้อบัตรกันได้แล้วค่ะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา คอนเสิร์ตจะมีวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายนนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
ต่อกันที่เวทีแจ้งเกิดศิลปินหน้าใหม่นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีใจรักเสียงเพลงในด้านของการร้องเต้นหรือว่าเล่นดนตรีจะมาเดี่ยวหรือกลุ่มก็ได้ค่ะ ต้องไม่พลาดกับกิจกรรมนี้เลยค่ะ
เปิดตัวกันไปแล้วกับโครงการล่าสุดของค่ายสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนที่จัดประกวดมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นคนแซ่บปึก Talent Contest ปี 2 เวทีแจ้งเกิดสำหรับศิลปินหน้าใหม่ ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยอายุ 13-19 ปี ได้แสดงความสามารถของตนเองทั้งแบบเดี่ยวและก็แบบกลุ่ม โดยการประกวดจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การเต้น หรือว่าเล่นดนตรีค่ะ
คืออยากได้คนที่มีจินตนาการ คือมีความแตกต่าง มีความคิดของตัวเองว่าเราอยากจะเป็นแบบไหน present ตัวเองออกมา มีความเชื่อมั่นก็คือเมื่อมีความแตกต่างแล้ว แต่ไม่มีความกล้าเนี่ยบางทีก็ได้แต่คิด เพราะฉะนั้นต้องกล้าที่จะแสดงออกด้วยในสิ่งที่เราคิดนะครับ
งานเปิดตัวครั้งนี้ที่พารากอนนอกจากจะมีบอสใหญ่ค่ายโซนี่มิวสิกอย่างสุทธิพงษ์วัฒนาจังหรือชมพูฟรุตตี้มาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการทรงคุณวุฒิร่วมตัดสินหาผู้ชนะแล้วยังได้ศิลปินเดี่ยวและกลุ่มขั้นเทพอย่างแดนวรเวชดานุวงศ์เบนชลาทิศเจมณฑลจิราและวง Slot Machine มาโชว์ลูกคอจนแฟนๆที่มาร่วมงานกรี๊ดกันจนคอแทบแตกและพวกเขาเหล่านี้ยังจะร่วมเป็นเทรนเนอร์ให้แก่ผู้ที่ผ่านการคัดเลือก 15 ทีมอีกด้วยค่ะ
คิดว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งให้น้องๆวิ่งเข้าหา เป็นโอกาสที่ดีมากๆ
สำหรับใครที่รักการแสดงออกต้องการอวดฝีไม้ลายมือและอายุก็ยังไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด คนจะต้องรีบๆซ้อมแล้วก็อัปโหลดผลงานตัวเองมาที่เว็บไซต์ www.mamalover.net และ www.sanook.com ภายใน 14 พฤศจิกายนนี้นะคะ เพราะคุณอาจจะได้เป็นหนึ่งในศิลปินใหม่ค่าย Sony Music ก็ได้ค่ะ กนกวรรณมณีแสงสาคร MangoTV รายงาน
ปิดท้ายเบรกนี้นะคะพอลลี่จะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับงานแสดงภาพวาดนะคะของ 3 ศิลปินเกาหลีค่ะ กับนิทรรศการที่มีชื่อว่ายังทรีงานนี้จัดขึ้นที่สีลมแกลเลอเรียค่ะ
อาร์เทอรี่และมิเตกแกลเลอรี่ภาคเอกชนของไทยและเกาหลีที่ร่วมจัดนิทรรศการแสดงภาพวาดศิลปะยังทรีของ 3 ศิลปินรุ่นใหม่จากเกาหลี โดยพื้นที่สำหรับใช้จัดแสดงแบ่งออกเป็น 2 โซน ไม่ใหญ่มากแต่บรรยากาศดูอบอุ่นสไตล์เกาหลี เดินเข้าไปซ้ายมือแรกจะเป็นภาพวาดโทนขาวดำผลงานรังสรรค์จากโจแตฮี ซ้ายมือเป็นโทนสีสันสดใสฉูดฉาดของสาวสวยอย่างชอยมียวนที่แสดงถึงธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมที่มีการผสมผสานกับสังคมปัจจุบันอย่างลงตัว ส่วนด้านในสุดเป็นของลีคุงมิที่เน้นลายเส้นเคลื่อนไหว สะท้อนความไม่แน่นอนของอนาคตว่าจะออกมาดีหรือร้ายอย่างไรค่ะ
방콕 사람들 모두 웃음이 끊이지 않았으면 합니다. 그리고 감사합니다. Thank you.
일단은 너무 좋은 계기가 돼가지고 이렇게 초대해 주셔서 너무 감사합니다. <laughs>
สองศิลปินนี่เขาสรุปออกมาว่าอยากจะให้มีงานดีๆที่ร่วมมือกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อส่งเสริมและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างไทยเกาหลีค่ะ ส่วนกลุ่มนักศึกษาด้านศิลปะจากเพาะช่างที่มาชมภาพวาดเขาก็มีมุมมองดีๆเกี่ยวกับงานนี้ด้วยนะคะ
ผมมองว่ามีความใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างจะหนีหลุดออกจากวัฒนธรรมตัวเอง แต่ว่ายังคงความเป็นของตัวตนไว้ หลุดออกจากการที่มีวัฒนธรรมเดิมๆ เพื่อที่จะได้เป็นตัวของตัวเองในอีกทีหนึ่งแต่ว่าก็คือยังมีรากเหง้าของตัวเองอยู่ ปรับถึงเรื่องของมุมมองมากกว่าครับอย่างเช่นว่าเขาอยู่เกาหลีแล้วเขาก็ไม่ได้แบบโด่งดังอะไรมาก แต่เขายังมาแสดงงานในเมืองไทย เราก็ยังรู้จักเขาเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม บางทีเราก็อาจจะกลับไปอยู่ประเทศเขาบ้างอะไรอย่างนี้ ความเป็นไปได้น่าจะมีมากกว่า
สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปชมภาพวาดเหล่านี้กันใกล้ๆให้ได้เห็นลายเส้นกันชัดๆก็ตรงดิ่งไปที่ Artery Gallery อาคารสีลมแกลเลอเรียได้จนถึง 30 ตุลาคมนี้เลยล่ะค่ะ กนกวรรณมณีแสงสาคร MangoTV รายงาน
ไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพอลลี่จะพาคุณผู้ชมไปเดินทอดน่องท่องตลาดกันค่ะ